มาดูข่าวแตงโมนะครับ คดีแตงโม DSI เตรียมใช้โซน่าจำลองเหตุไขคดีแตงโมพบ 8 จุดต้องสงสัย 17 กุมภาพันธ์นี้ พันตำรวจตรีณัฐพลเผย DSI จะตรวจที่เกิดเหตุ 8 จุด ที่ผู้ร้องสงสัยมีการใช้โซน่าช่วยพิสูจน์กลางแม่น้ำ ด้านเอกพันธ์ระบุร่างแตงโม ท่อนบนล่างไม่เหมือนคนจมน้ำ วันนี้ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ เวลา 12:30 น.นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์เมื่อวานเป็นข่าวเดิมนะครับ ที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง ที่ห้องประชุมชั้น 2 ศูนย์ ราชการแจ้งวัฒนะอาคารเอกรุงเทพนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เปิดเผย หลังเข้าพบ DSI ในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทริดานิดานะครับ พัฒวีรพงศ์หรือแตงโมว่ามาให้การเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับร่างของน้องแตงโมในวันแรก เน้นเรื่องบาดแผลเป็นสำคัญ และเกี่ยวกับวัสดุ ที่มา ทำลายน้องซึ่งย้ำว่าเป็นใบพัดใช่หรือไม่ตนยืนยัน 1,000,000% ไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือแน่นอน รวมทั้งมีรอยแผลตามร่างกายที่ DSI นำภาพมาให้ดูคล้ายกับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้น อาจเกิดจากการนำขาน้องแตงโมไป ทดลองกับใบพัดเรือว่าหากโดนจริงๆแล้วจะเป็นอย่างไร ส่วนลักษณะที่ตนเห็นน้องแตงโมตั้งแต่นำร่างขึ้นมาครั้งแรก กับภาพที่จำลองมีความแตกต่างกันมาก จึงพูดคุยรายละเอียดค่อนข้างเยอะ นายเอกพันธ์กล่าวว่านอกจากนี้เวลาประมาณ 22:40 น.ของคืนเกิดเหตุ ทีมมูลนิธิได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ผ่านศูนย์วชิระว่ามีคนพลัดตกเรือขนทราย จึงอยากให้มาตรวจสอบ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นน้องแตงโม และเมื่อทีมมูลนิธิไปถึงจุดรับแจ้งเหตุก็ไม่พบอะไร ซึ่งน้องในทีมเล่าให้ตนฟังว่าสอบถามชาวบ้านมีเรือลำหนึ่งขับวนไปมา ต่อมาทีมมูลนิธิเรียกตำรวจมาช่วยตรวจสอบ จึงใช้ไฟฉายเรียกเรือลำดังกล่าวเข้าฝั่งสอบถามเหตุการณ์คนตกเรือ แต่ในเรือลำนั้นมีคนคล้ายลักษณะผู้หญิงบอกว่าเป็นน้องแตงโมจากนั้นมีการเตรียมทีมนักประดาน้ำช่วยกันค้นหากันทั้งคืนบริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามสำหรับเรือขนทรายในตอนนั้นไม่มีชาวบ้านเห็นพบเพียงแค่เรือลำนั้นขับวนอยู่ลำเดียว
นายเอกพันธ์นะครับนาย เอกพันธ์ ยังกล่าวอีกว่า ส่วนเครื่องประดับของน้องแตงโมที่พบมีทั้งสร้อยคอตุ้มหูยังอยู่ครบ และประสบการณ์ที่ตนเคยเก็บศพในน้ำมาเยอะนั้น สภาพผิวหนังจะรู้ว่าเป็นอย่างไร แต่น้องแตงโมท่อนล่าง ช่วงขา จะขาวไม่มีร่องรอยแช่น้ำถึง2 วัน เพราะขาเนียนมาก เพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆแต่ท่อนบนบริเวณใบหน้าจะเละ หน้าอกบอบช้ำหากคนจมน้ำจริงๆประมาณ 80% จะมีสภาพคล้ายกันหมดทั้งร่างกาย อีกทั้งกรณีเชือกที่พบเป็นของทีม มูลนิธิอาสาสมัครจริง เอาไว้กู้ภัยช่วยเหลือคดีคนจมน้ำเสียชีวิต เพราะป้องกันร่างลอยตามกระแสน้ำนายเอกพันธ์กล่าวเสริมว่า ตนมาให้ปากคำ DSI เป็นครั้งแรก มีภาพประกอบจึงมีความแม่นยำ และจำได้รวมทั้งคนบนเรือเสียคนหนึ่ง จำได้ว่ามีลูกน้อง3 คน ที่พบร่างน้องแตงโม แต่การช่วยเหลืออาจผิดลักษณะ เพราะห้ามแตะร่างอาจมี DNA ปนเปื้อน ซึ่งจริงแล้วต้องแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบ ส่วนตอนตำรวจทำคดีไม่ค่อยเรียกสอบปากคำแต่เคยคุยโทรศัพท์กับอดีตผบ.ชพ.1ว่า ตนพูดในสิ่งที่เห็นเท่านั้น สำหรับบาดแผลโคนขาขวาต้องเป็นมีดลักษณะมีรอยหยัก เพราะหนังมีรอยยุ่ยไม่ใช่มีดปกติแน่นอน นอกจากนี้ DSI มีเบอร์ทีม มูลนิธิอาสาสมัคร เพื่อจะเรียกมาสอบในประเด็นต่างๆรวมถึงกรณีใครเป็นคนให้เปลี่ยนไม่ต้องส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ แต่ให้ส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วย สำหรับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวน เผยว่า DSI เรียกสอบปากคำนายเอกพันธ์ กรณีพบร่างของแตงโมตั้งแต่แรกมาให้รายละเอียดถึงการพบศพก่อนนำส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและประสบการณ์การทำงาน เก็บร่างที่ผ่านมา รวมทั้งคณะพนักงานสอบสวน DSI ชุดทำสำนวนเดิมคดีแตงโมเมื่อ3 ปีก่อน ได้ส่งมอบสำนวนที่ทำไว้ มาให้พนักงานชุดใหม่ซึ่งพบว่าสำนวนครบถ้วนตามขั้นตอนกระบวนการการสอบสวน พร้อมทั้งคณะทำงานชุดใหม่และชุดเก่า มาช่วยตรวจสอบร่วมกันประมาณ5แฟ้ม เพื่อจะนำมารวมกับสำนวนสอบสวนใหม่ต่อไป สำหรับ คุณณัฐพลเผยอีกว่าในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ DSI จะทำการตรวจที่เกิดเหตุ ใช้ระบบวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมี 8 จุดที่ผู้ร้องสงสัย จะมีการใช้โซน่าของกรมชลประทานมาช่วยตรวจใต้น้ำ และสแกนจุดที่สงสัยว่าคืออะไร มีเรือเจ้าหน้าที่ 5 ลำ รวมทั้งบริเวณฝั่งที่ยังสงสัยด้วยเช่นกัน เพื่อหาข้อเท็จจริงว่า สอดคล้องกับคำให้การไว้หรือไม่ ส่วนเรื่องเรือขนทรายที่ได้รับข้อมูลนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ คุณณัฐพลเผยต่อว่า DSI มีเชิญคุณแม่น้องแตงโมมาให้ข้อมูล แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ ส่วนหนุ่มกรรชัย ได้มอบทีมงานส่งคลิปรายการโหนกระแส2โหนกระแส 27 คลิป แก่ DSI เรียบร้อยแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องเชิญหนุ่มกรรชัยมาอีก หลังจากนี้จะเรียกคนบันเทิงมาให้ข้อมูลหรือไม่นั้นต้องขอตรวจสอบตามพยานหลักฐานก่อนว่า หากมีใครเกี่ยวข้อง ก็จะเรียกมาให้ข้อมูลเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไป คุณณัฐพลเผยอีกว่า ส่วนมือถือแตงโมขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ต้องมีการเข้าแลบว่าใช่มือถือของแตงโมหรือไม่ นอกจากนี้ในประเด็นคนชื่ออลิสที่อ้างว่าเป็นเจ้าของ3คลิป ที่เผยแพร่นั้น ผู้ร้องภาคประชาชนอยู่ระหว่างรวบรวมข้อเท็จจริง